สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มีข่าวสิมาบอกเนาะ ข่าวดีแน่หรือว่าบ่ดีแน่สำหรับตัวข้อยเองเนาะ เมื่อวานนี้ได้โทรไปหลิ้นนำแม่ ได้ถามแม่ว่าข้าวได้จัก เพิ่นว่าข้าวนาปีนี้ได้สี่สิบกระสอบเด้อ เพิ่นว่าอยากสิให้ข้อยเมือ อยากสิให้เมือเฮ็ดนานำเลา เลาบอกว่าเลาเมื่อยแล้วเลาว่า เมื่อยแรงอะลูกเอ้ย มื้อใดสิมาน้อ โทรมาตลอดนะ บางทีก็เลาโทรกลับนะคะ อยากสิให้ลูกเมือเด้อเพิ่นว่า ให้เมือน่ะบ่แม่นให้เมือหยังเด้อ ให้เมือเอาผัวไป ไปช่วยเฮ็ดเวียกเด้เพิ่นว่า เห็นลูกคนอื่นได้ลูกได้ผัวหมดก็อยากให้ลูกเจ้าของเอาเด้บัดนี้ โอ้ย ข้อยละงึด งึดหลาย มีแม่ไผเป็นคือกันแบบนี้บ่ เออ ก็รับปากเลาว่า อืม เดี๋ยวสิเมือ แต่บ่ได้เมือตอนนี้เดะทุกคน น่าสิได้เมือตอนเดือนห้าพู้นแหละ เพราะว่าตอนนี้ยังบ่ได้หยังเลย ถ้าเมือก็น่าสิเฮ็ดช่อง YouTube ไปนำเด้อทุกคน ฝากติดตามแหน่เด้อ เพราะว่าเมือเดือนห้าสิได้ช่วยเลาเฮ็ดนาเฮ็ดหยังเลย แต่ผัวคงยังสิบ่เอา ว่าบ่เอาผัวแล้วไผสิไถนา โอ๊ยแม่ เดี๋ยวข้อยไถเอง เจ้าบ่ต้องห่วงว่าเด้ เออ อีหลีแหละ ถ้าเมือแล้วต้องจำเป็นได้ไถเองอะทุกคน มาเว้าเรื่องพ่อ พ่อก็ยังบ่ได้มาแต่นาได้ จนมืดแล้วทุกคน มืดค่ำแล้วกว่าสิมา มาแล้วก็เอาแล้วบัดนี้โทรเมือแล้วก็แบบถ้าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วก็พร้อมกันแท้ใด เรื่องให้เอาผัวนี่ เลาบอกว่าเลาเมื่อย เมื่อยแล้ว เมื่อยก็บ่ต้องเฮ็ด บอกว่าแนวนี้ แต่อยากเฮ็ดบัดนี้อะ เลาบอกว่าเฮ็ด บ่เฮ็ดจักสิอยู่แนวใด บ่เฮ็ดก็บ่มีอยู่มีกินอีกว่ะ สิไปขอข้าวเขาก็บ่ได้หั้นนะ ความย้านอึดข้าวของเลาหั้นนะ แล้วก็มีลุงอะ ลุงคนหนึ่งอะโทรมาบอกว่า โอ้ย ว่าบ่รู้จักพ่อแม่แหน่บ่ ว่าเบิ่งจ่อยส่ำอิสังแหน่ เพิ่นว่าเด้พ่อแม่พี่น้อง จักไผสิไปรู้ข้อยว่า ก็อยู่คนละทีปละแดน แล้วก็บ่ได้เห็นหน้ากันอีกเนาะ และสิ้นเดือนกี้นี้ก็ได้ฝากเงินมาให้เขา ให้พ่อแม่นั่นแหละ สองพันห้า เพราะว่าอันนี้ก็บ่ได้ฝากหลาย บ่มีเงิน <laughs> อันนี้ฝากเมือให้ซุมเจ้าเขาสะโลมเด้อ ข้อยละบอกเลาแนวนี้นะ อยากฝากยาเมือให้ แต่ว่าเขาบ่รับส่งแล้วทุกคน เพราะว่าขนส่งตอนนี้ เครื่องของที่ฝากไปอะโดนเขาแกะทุกกล่องเลย เขาก็เลยบ่รับ ป้าภูบอกว่าเลารับผิดชอบบ่ไหวประมาณนี้นะ ก็เลยอดเลย น่าสิได้เมือพู้นแหละ อันนี้ไม่ต้องแปลกนะคะ ที่เอาคลิปเก่าๆมาย้อนถ่าย มาย้อนลงเอาลงนี่นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้อยู่ประเทศไทยแล้ว จะได้กลับแล้วนะคะทุกคน โอ้ยยังอีกหลายเดือน เดี๋ยวจะทำช่อง YouTube ต่อๆไปนะคะทุกคน ให้มันถึงพันนะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ อยากดูเวลาเก่าๆ เอาลงไว้นะคะ จะได้อำลาประเทศไทยแล้ว ขอบคุณทุกคนที่หวังดีแล้วก็ให้ที่อยู่ที่พักพิงอาศัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือคนรอบกายพี่สาวนะคะ เขาดีมาก ดีทุกคนเลย ยังไม่ได้กลับตอนนี้ แต่ได้ยินเรื่องแบบนี้ เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้อยากจะกลับเท่าไหร่ ก็แบบว่าเศร้าใจนิดนึง แต่เห็นพ่อกับแม่แล้วก็สงสารเขานะ คือว่าเขาเลี้ยงเรามาโตแล้วอะ ต้องกลับไปช่วยเวียกงานเขาเนาะทุกคน อันนี้มันก็แบบว่าแม่อะไม่ได้ว่าอะไรเลย แล้วแต่เราตัดสินใจนะคะ ก็ตัดสินใจกลับมาแหละ กลับไปก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ ได้อยู่กับครอบครัว ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน อันนี้มันก็คือความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน อยู่ที่นี่ว่าเหงาไหม เหงาค่ะ เหงามาก แต่ตอนกลางวันก็ไม่เหงาเท่าไหร่นะคะ แต่เหงาเหงาอยู่นะคะ ถ้าอยู่ที่บ้านนี่แบบเฮฮาที่สุดเลย เฮฮามากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันหน้ามาเล่าใหม่นะ เป็นจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ บ๊ายบาย ฝันดีนะจ๊ะทุกคน ไปแล้วจ้า